สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะครับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าว ทางการไทยนะครับได้มีการส่ง F สิบหก สองลำนะครับขึ้นบินสกัดอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งไม่ทราบฝ่ายนะครับในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินของทหารพม่ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่นะครับ ทางฝ่ายกองทัพอากาศไทยนะครับได้ส่งเครื่องบินรบ F สิบหก จำนวนสองลำนะครับขึ้นบินสกัดกั้นอากาศยานไม่ทราบฝ่ายในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลังเรดาร์ของกองทัพอากาศตรวจพบก่อนขึ้นไปพิสูจน์ภายและสกัดอากาศยานดังกล่าว เมื่อในวันที่หกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในในวันนี้เองนะครับที่กองบัญชาการกองทัพอากาศปกทอนะครับพลเอกโทประกาศสอนใจดี โฆษกของกองทัพอากาศเปิดเผยว่าในวันนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับกองทัพอากาศได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวนสองลำนะครับ ขึ้นบินเพื่อพิสูจน์ฝ่ายและสกัดกั้นอากาศยานไม่ทราบฝ่ายซึ่งเรดาร์ของกองทัพอากาศตรวจพบบริเวณชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเรดาร์ของกองทัพอากาศตรวจพบอากาศยานไม่ทราบฝ่ายที่ทางเข้าใกล้แนวชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทางหน่วยควบคุมการบินสกัดกั้นสั่งให้เครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวนสองเครื่อง วิ่งขึ้นจากกองบินสี่ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อขึ้นบินพิสูจน์ฝ่ายและสกัดกั้นอากาศยานดังกล่าวนะครับ ทราบข่าวต่อมาว่าเครื่องบินดังกล่าวนะครับเป็นเครื่องบิน K แปด ของกองทัพพม่าได้มีการส่งเครื่องบินรบ มาทิ้งระเบิดใส่ทางฝ่ายกองทัพกลุ่มฝ่ายต่อต้านหรือทหารกะเหรี่ยง KNLA ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ ในพื้นที่ฝั่งเมียนมานะครับทางฝ่ายเครื่องบินของทหารพม่านะครับไม่ได้ล้ำเขตชายแดนไทยแต่อย่างใดนะครับแต่แต่ก็ทางฝ่ายกองทัพอากาศไทยนะครับขึ้นบินสกัดกั้นไว้ก่อนก็ดีแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ